กลุ่มดาวในฤดูใบไม้ร่วง จัดทำโดย นางสาวรัตติกาล แก้วตา เลขที่ 20 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนบุญเรืองวิทยาคม ฤดูใบไม้ร่วง ฤดูใบไม้ร่วงสำหรับประเทศต่างๆในเขตอบอุ่น ในซีกโลกภาคเหนืออยู่ระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึง 21 ธันวาคม ซึ่งในประเทศไทยจะเป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว วันที่ 23 กันยายน ดวงอาทิตย์อยู่ที่จุดออทัมนอลอิควินน็อกซ์ บริเวณกลุ่มดาวราศีกันย์ ช่วงนี้เวลากลางคืนจะเท่ากับเวลากลางวัน และหลังจากนี้กลางคืนจะเริ่มยาว ส่วนกลางวันจะเริ่มสั้นลงตามลำดับ ในช่วงหัวค่ำเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าทางทิศเหนือ จะเห็นกลุ่มดาวหมีใหญ่กำลังจะตก ในช่วงราวเที่ยงคืนนี้ กลุ่มดาวสารถีเริ่มปรากฏเหนือขอบฟ้าด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ กลุ่มดาวในฤดูใบไม้ร่วงมีอะไรกันบ้าง มาดูกันเลยค่ะ กลุ่มดาวแอนโดรเมดา จุดเริ่มต้นของกลุ่มดาวแอนโดรเมดาอยู่ที่ดาวแอลฟารัสที่อยู่ในกลุ่มดาวม้าปีก และมีสองดวงแยกออกมา หากลากเส้นตรงจากกลุ่มดาวแอนโดรเมดาไปทางทิศเหนือ จะพบกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย คอดี กลุ่มดาวนี้อยู่ห่างจากโลกออกไปประมาณ 2 ล้านปีแสง และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 150,000 ปีแสง กลุ่มดาวเปอร์ซิอุส กลุ่มดาวเปอร์ซิอุสอยู่ใกล้กับกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย เป็นกลุ่มดาวที่มีรูปร่างคล้ายตัวเค หางของอักษรเคด้านล่างจะชี้ไปยังกลุ่มดาวลูกไก่ ส่วนปลายด้านบนจะไปสิ้นสุดที่ดาวแอลกอส ซึ่งเป็นดาวที่สว่างที่สุด รู้จักกันในนามดาวปีศาจ กลุ่มดาวเปอร์ซิอุส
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 กลุ่มดาวเปอร์ซิอุสอยู่ใกล้กับกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย
อยู่ใกล้กับกลุ่มดาวแคสซิโอเปีย เป็นกลุ่มดาวที่มีรูปร่างคล้ายตัวเค
เป็นกลุ่มดาวที่มีรูปร่างคล้ายตัวเค
หางของอักษรเค
หางของอักษรเค
ด้านล่างจะชี้ไปยังกลุ่มดาวลูกไก่
ด้านล่างจะชี้ไปยังกลุ่มดาวลูกไก่
ส่วนปลายด้านบนจะไปสิ้นสุดที่ดาวแอลกอส
ส่วนปลายด้านบน จะไปสิ้นสุดที่ดาวแอลกอส
ซึ่งเป็นดาวที่สว่างที่สุด
ซึ่งเป็นดาวที่สว่างที่สุด
รู้จักกันในนามดาวปีศาจ
รู้จักกันในนาม ดาวปีศาจ
กลุ่มดาวม้าปีก กลุ่มดาวม้าปีกเป็นกลุ่มดาวที่มีการค้นพบมานานแล้ว หากลากเส้นตรงบนท้องฟ้าจากดาวเหนือไปทางทิศตะวันตก จนไปถึงดาวแคสซิโอเปีย เส้นตรงที่ลากไปนั้นจะผ่านด้านข้างทางทิศตะวันออกของกลุ่มดาวม้าปีกที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมพอดี ดาวที่อยู่ส่วนหัวของม้าปีกจะหันหน้าไปทางเส้นศูนย์สูตร กลุ่มดาวสารถี กลุ่มดาวสารถีเป็นกลุ่มดาวสุดท้ายของกลุ่มดาวที่ปรากฏในฤดูใบไม้ร่วง อยู่ทางตะวันออกของกลุ่มดาวเพอร์ซิอุส มีกระจุกดาวเปิดจำนวนมากในกลุ่มดาวนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกระจุกดาว M37 และ M38 ซึ่งแต่ละกระจุกจะมีกลุ่มดาวประมาณ 100 ดวง กลุ่มดาวนี้อยู่ห่างจากโลกออกไปประมาณ 2,700 ปีแสง ดาวที่มองเห็นในกลุ่มดาวสารถี มีรูปร่างเป็นห้าเหลี่ยม มีความสว่าง 1 2 3 แมกนิจูดตามลำดับ